ปกติ CM5 มันจะระยะที่ 100 โล แต่ว่าปีเนี้ย ในงานอ่ะเขาบอกว่าเหลือ 98 โล แล้วเราก็แบบ เฮ้ย มันอีก 2 โลมันยังไม่ครบ100เลย ลง 6 ไปเลยแล้วกัน คิดแค่ว่ายังไงก็ต้องจบ เพราะว่าเราไม่อยากกลับมาแก้ตัว ถ้าเรายังต้องกลับมาอีก เพราะว่าเราต้องวิ่งในระยะ100กว่าโลนี้อีกรอบหนึ่งจบจบไปเหอะ วิ่งให้มันจบไป ช้าหน่อยได้ไม่เป็นไร แต่ขอให้มันจบไว้ก่อน หลังจากจบมาปั้นว่าปั้นไม่ได้แบบว้าวอย่างที่คิด เหมือนเราแบบวาดภาพฝันว่าถ้าเราจบ100โลมาเราจะแบบว้าว เราจบ100แล้ว แบบแม่งมหัศจรรย์มากมันแบบโคตร challenge เลย แต่พอเราจบมาจริงๆอ่ะ เราไม่ได้รู้สึกว่ามัน feel อะไรมากขนาดนั้น สวัสดีค่ะ ปั้นค่ะ ทำงานอยู่ในบริษัทเอกชนตำแหน่ง trade marketing ค่ะ งานล่าสุดที่ผ่านมาเป็นงาน CM ปั้นจบมาเป็นอันดับที่ 1 ของรุ่นต่ำกว่าอายุ 30 ปี แล้วก็เป็นลำดับ overall เป็นลำดับที่ 93 ค่ะ ใช้เวลาไป 15 ชั่วโมง 49 นาทีค่ะ ประสบการณ์การวิ่งของปั้นอยู่ประมาณ 5-6 ปีค่ะ โดยประมาณ มินิของปั้นจะอยู่ที่ 51 นาทีค่ะ ส่วน half อยู่ประมาณ 1 ชั่วโมง 55 นาที ส่วน full marathon ตอนนี้ยังเป็น 4 ชั่วโมง 5 นาทีค่ะ ชอบธรรมชาติค่ะ วิ่ง trail รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ในตัวของมัน แล้วมันมีความสนุกของในตัวของมันเองค่ะ ความจริงแรกๆอ่ะคือวิ่งตามแบบให้งานที่แบบมีคนชวนไปแล้วก็มีตามไปวิ่งแล้วเราก็เอ้ยเราว่ามันเริ่มแบบ ครั้งแรกมันไม่ได้เป็น trail จ๋า มันจะเป็นค่อนข้างแบบกึ่ง cross country ด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราเจอแบบอะไรที่มันไม่ใช่ทางเรียบทางลาดแบบ100%อ่ะแล้วว่าเราสนุกกับมัน และช่วงที่เข้าป่าหรืออะไรที่มันต้นไม้เยอะๆอ่ะเราว่าเราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะมา CM มีไปซ้อมล่าสุดเพื่อเก็บระยะ 80 กิโลค่ะ 80 โลเนี่ยแหละค่ะ อันนี้คือระยะสูงสุดแล้ว แต่ว่าเราอันนั้นไม่ได้ไป แข่งทำเวลา เราตั้งใจไปซ้อมเพื่อเก็บระยะ ดังนั้นเราต้องค่อนข้าง save ร่างด้วย เอาจริงๆนะ มันเป็นความฝันของคนอยากจบ 100 โล trail อาจจะเป็นคนประหลาดนิดนึง ไม่ได้มีความฝันแบบอยากจะจบ100ถนน แต่ว่าเราอยากจบ 100 โล trail รู้สึกว่ามันเป็นแบบ challenge ร่างกาย challenge จิตใจ เพราะว่าการวิ่ง100โลมันต้องวิ่งทั้งคืน แล้วช่วงกลางคืนจะเป็นอะไรที่แบบมันคือการท้าทายจิตใจเลย ถามว่าเรากลัวไหมเรากลัว แต่ว่าเราอยากลองทำในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำค่ะ จริงๆอ่ะเราคิดไว้อยู่แล้วว่าเราอ่ะจะเลือกลงที่ CM ปีที่แล้วว่าเคยลง CM 3 มาแล้วเราก็รู้สึกว่าปีหน้าเราอยากจบ100ความจริงตอนแรกอะอยากลงแค่ CM 5 แต่ว่าพองานมันออกมาปกติ CM 5 มันจะระยะที่ 100 โล แต่ว่าปีเนี้ย ในงานอ่ะเขาบอกว่าเหลือ 98 โล แล้วเราก็แบบเฮ้ยมันอีก 2 โลมันยังไม่ครบ100เลย ลง 6 ไปเลยแล้วกัน แล้วก็บวกกับ CM5 ปกติจะต้องเจอ last man แต่ว่าปีนี้ไม่เจอเราก็แบบเฮ้ยเราอยากเจอ last man อะเวลาใครเขาบอกมันคือแบบ big boss มันคือความยากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงค่ะ ก็เลยสุดท้ายตัดสินใจกับพี่ๆในกลุ่มว่าไปลง CM6 กัน เป็นคนซ้อมที่อาจจะไม่ได้มีเป็นตารางหรือเป็นกิจจลักษณะ จะด้วยความเราลงยาว สิ่งแรกเลยคือเรื่องของการเก็บระยะ เราต้องวิ่งเก็บระยะให้เยอะ ต่อวันเราอาจจะต้องวิ่งมากกว่าคนอื่น อย่างน้อยอ่ะยังไงก็ต้อง 10 โลบวกๆต่อวันแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าต่อสัปดาห์อันนี้ก็อาจจะแล้วแต่คน แล้วก็สิ่งที่ต้องเพิ่มเลยคือในเรื่องของ weight training เพราะว่ามันใช้กล้ามเนื้อที่ค่อนข้างเยอะมาก แล้วมันก็เป็นการต่อเนื่องระยะยาว ซ้อมถนนอย่างเดียวไม่พอเรามีไปซ้อม trail ด้วยค่ะเราอาจจะต้องแบบฝึกที่จะต้องเจอ uphill แล้วก็ฝึกที่จะต้องลองวิ่ง downhill แล้วก็เก็บระยะการวิ่งข้ามคืนด้วยป้าหน่ะมีดูตามเพจมาบ้าง หรืออ่านหรือฟังจากประสบการณ์แต่ละคนที่เขาเคยจบ100โลมาว่า เขาต้องเจออะไรบ้าง เขาแนะนำว่าให้เราเตรียมตัวยังไงบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นการแบบฟังจากประสบการณ์ของคนอื่นด้วย แล้วก็บวกกับสนาม CM อ่ะ เราเคยไป CM3 มาแล้ว เราพอรู้คร่าวๆแล้วว่า nature ของ CM อ่ะเป็นแบบไหน เราก็แค่เตรียมความพร้อมในสนามนั้นและหา เขาการขึ้นเขาที่แบบใกล้เคียงกับ CM ให้ได้มากที่สุด เราซ้อมแค่อะไรที่มันใกล้เคียงค่ะ สิ่งที่เจอใน race CM หรอมันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามีความว้าวด้วยความมันเป็น trail ระยะไกล แต่ว่าแน่ๆคือในเรื่องของมิตรภาพนักวิ่ง เราวิ่งถนนอ่ะ เราก็มีเจออยู่แล้ว เวลาเราวิ่งสวนกันผ่านกันหรือว่าเวลาลงงานแข่งอ่ะ เราก็มีทักทายกันถนนอ่ะ เราทำความเร็วมาก แต่ว่าการวิ่ง trail สำหรับปั้นอ่ะ มันไม่ใช่การทำความเร็ว และมันเป็น trail ไกลมันค่อนข้างใช้ความอึดเวลาเราเจอกันเราเหมือนเป็นการแบบเติมเต็มพลังของกันและกัน แล้วก็บวกกับเราได้ให้กำลังใจคนอื่น ๆ ที่เขาอาจจะแบบในระยะเดียวกับเราระยะน้อยกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาเห็นเราเฮ้ยเรายังอยู่ เราลง CM6 เรายังไปต่อ เขาอาจจะมีกำลังใจแล้วแบบว่า เด็กนี่มันไปแล้ว แต่เราต้องออกด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องของแบบจิตใจกับความแบบ สังคมในสิ่งที่เราเจอ สำหรับปั้นปั้นอาจจะเตรียมร่างกายมาค่อนข้างดี อาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ก็ดีในระดับที่แบบ ยังไม่มีความคิดที่จะหยุดเพราะว่า DNF เพราะว่าร่างกายยังโอเคอยู่ แต่จะมีจุดที่แบบคิดแค่ว่ายังไงก็ต้องจบ เพราะว่าเราไม่อยากกลับมาแก้ตัว ถ้าเรายังต้องกลับมาอีกเพราะว่าเราต้องวิ่งในระยะ100กว่าโลนี้อีกรอบหนึ่งจบจบไปเหอะ วิ่งให้มันจบไป ช้าหน่อยได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้มันจบไว้ก่อน แต่ว่าสำคัญสุดคือต้องจบแล้วไม่เจ็บ ถ้าใน race เหรอคะ สิ่งที่ประทับใจน่าจะเป็นที่ในกลุ่มที่ไปวิ่งด้วยกัน เราอะไปด้วยกัน3คนมีปั้นพี่บาสแล้วก็พี่อู แรกๆอะพวกเรา3คนน่ะเรายังไปด้วยกันอยู่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วในระยะไกลอะร่างกายของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ความเร็ว pace ก็จะแตกต่างกัน คราวนี้พี่อูในทีมเราเนี่ย เริ่มล้าแล้วก็เริ่มไปไม่ทัน แล้วเราก็ดูเวลาเราว่าเวลาเราค่อยๆลดลงและเวลาที่เราแบบเตรียมเผื่อ spare ไว้อะไรอย่างเงี้ยพอเวลามันค่อยๆลดลง สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่อูพยายามบอกให้พวกเราสองคนอ่ะปั้นกับพี่บาสอ่ะให้ไปก่อน บอกให้ไปก่อนไล่หลายรอบมาก จนสุดท้ายอ่ะมันจะมีแบบจุดหนึ่งที่แบบเวลามันคงแบบ เรารู้สึกว่ามันเจียนมากแล้วจริงๆเนี้ยเราถึงได้หันไปถามพี่อูว่าพี่ดูแลตัวเองได้ไหม ซึ่งพี่อูบอกว่าพี่ดูแลได้ไปเลย คราวนี้ก็จะกลายเป็นปั้นกับพี่บาสอะไปก่อน แล้วก็พี่อูอยู่คนเดียว ความพีคนะตอนนั้นอะมันคือเวลาเที่ยงคืนกว่า และอยู่ในป่า ซึ่งโอเค เรามั่นใจพี่อูในฐานะที่แบบเป็นพี่ใหญ่สุด มีประสบการณ์มากสุดเขาดูแลตัวเองได้ พี่เขาจะต้องไม่เป็นอะไร และพี่เขาจะคงไม่แบบไม่ DNF หรอก โอเคเราก็ปล่อยไป แต่ว่าสุดท้ายวันจุดหนึ่งอะ ถึง last man มั้งเราก็มาเจอพี่อูอีกทีหนึ่ง แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบป้าอาจจะยังเหนื่อยมากอยู่โอ้ต้องเห็นหน้าพี่บาสเลยว่าดีใจเหมือนเด็กแบบ เจอแบบ เหมือนแม่ที่พลัดพรากจากกันมา50 ปีกรี๊ดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ถ้าความประทับใจของการวิ่งระยะยาวน่าจะเป็นจุดของความสัมพันธ์ของคนในทีมเรามากกว่า การซ้อมค่ะ การซ้อมสำคัญสุด แล้วก็ ซ้อมให้ถึง เวทให้ถึง แล้วก็ควบคุมการกินดีๆ อาจจะแบบตอนซ้อมไม่ได้คุมการกินขนาดนั้น แต่ในเลส ไม่ปล่อยให้ท้องว่าง ไม่ปล่อยให้หิว ไม่ปล่อยให้พลังงานหมด พยายามเติมเรื่อยๆ กินไม่ลงก็กิน ห้องน้ำก็ต้องเข้า อันนี้คือสิ่งที่โดนบังคับอยู่ตลอดว่า ถึง CP ปุ๊บเข้าห้องน้ำไป เข้าห้องน้ำไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กินก็ กินไปเลย ประมาณนี้ หลังจากจบมาปั้นว่าปั้นไม่ได้แบบว้าวอย่างที่คิด เหมือนเราแบบวาดภาพฝันว่าถ้าเราจบ100 โลมาเราจะแบบว้าวเราจบ100แล้ว แบบแม่งมหัศจรรย์มากมันแบบโคตร challenge เลย แต่พอเราจบมาจริงๆอ่ะเราไม่ได้รู้สึกว่ามัน feel อะไรมากขนาดนั้น มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่เราเจอในสนามมากกว่ามันอาจจะแบบแตกต่างจากคนอื่นที่แบบภูมิใจมาก คือถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจแต่ยังไม่ได้ว้าวถึงขั้นแบบ โหปิติมากเลยขนาดนั้นนะคะอันยังไม่ถึงจุดนั้นดีกว่า ยังไม่รู้ว่าจะถึงจุดนั้นเมื่อไหร่ แต่จุดที่ดีใจแบบว้าวมากจริงๆ คือตอนพ้น last man last man ที่เราอยากเจอโหตอนนั้นจะตายแล้ว ขึ้นเขา7 โลมากำลังจะตาย พอเจอเส้นทางถนนปุ๊บแบบ รอดแล้ว ดีใจยิ่งกว่าเข้าเส้นชัยตอนนั้นอีก ดีใจมากแบบรอดแล้วรอดแล้ว โอเคยังไงก็จบวะ ประมาณนี้มากกว่า Last Man เป็นไงเหรอคะ มันเป็นทางที่คือป้าน่ะเพิ่งเคยเจอ Last Man ครั้งแรก แล้วมันคือการลงเขาจากด้านบนลงมาข้างล่างสุดเลย ซึ่งทางจะเป็นทางดินบ้าง ทางหินบ้าง ซึ่งทางจะค่อนข้างแบบมีกึ่งเทคนิคคือลื่นด้วย แล้วก็ช่วงปีที่ปั้นไปปีนี้ เขาบอกถ้านักวิ่งเก่าจะบอกว่าปีนี้ทางรก ปีนี้ทางแม่งยากกว่าเดิม คือเราไม่รู้หรอกว่ายากของเขาอะอดีตกับปัจจุบันมันเป็นยังไง แต่ถ้าสำหรับป้าน่ะคือ โอ้ยากเนาะคือเราไม่กล้าวิ่งอะเรากลัวที่จะแบบกลัวล้มหน้าหิ้มเราอาจจะ downhill ไม่ค่อยเก่งด้วยอะไรประมาณนี้ ลงยาว7โล เราลงทางไหน เราขึ้นทางนั้น แล้วก็ขึ้นใหม่อีก7กิโล และตอนนั้นเราประมาณ110โลแล้ว เราก็ ล้า เหนื่อย ก็ ใครบอกว่าใช้ขาวิ่งใช้ขาเดินอันนี้ใช้ใจแล้วใจล้วนๆ เป้าหมายต่อไปมีลงบางแสน42ไว้ค่ะ อันนี้ก็คงต้องเปลี่ยนเป้าหมายจากเก็บระยะยาวมาหันมาทำเวลาสำหรับฟูลมาราธอนมากขึ้น เอาแค่ว่าได้คิงคองกลับมาก็พอแล้ว เขินจังเลยอ่ะ พูดไปหมดแล้วเนี่ย แนะนำซ้อมให้ถึง ซ้อมให้ถึงเท่านั้น จะจบไม่จบอยู่ที่ตัวเราค่ะ ซ้อมเราซ้อมมายังไงสุดท้ายวันที่เราวิ่งจริง เราก็จะได้แบบนั้น นอกจากซ้อมให้ถึงการพักผ่อนก็เพียงพอไม่ใช่เราบ้าวิ่งอย่างเดียวบ้าเวทอย่างเดียว การพักผ่อนก็เป็นการซ้อมที่ดีอย่างหนึ่ง ถ้าปกติอ่ะจะอยู่แค่แบบวันละ10โล10โลแล้วเสาร์อาทิตย์มาวิ่งยาว พอใกล้แข่งมากขึ้นอีก3เดือนล่วงหน้าอาจจะเก็บระยะเพิ่มมากขึ้นเป็นแบบวันธรรมดาวิ่งวันละ15โล และเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเป็น 25-30 โล แล้วก็พยายามเก็บให้เป็น B2B เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ แต่ก็ต้องมีวันพักผ่อนด้วยเหมือนกันค่ะ บางสัปดาห์อาจจะต้องแบบมีไปซ้อมเขาบ้าง ตอนที่ซ้อมเขาก็มีไปเขา หลักๆจะไปเขาฉลาก แต่เวลาซ้อมเราจะซ้อมข้ามคืน 4 ทุ่มถึง 8 โมงเช้าบ้าง หรือเคยเยอะสุดคือก็เริ่มวิ่งกันตั้งแต่ประมาณแบบ 2 ทุ่มแล้วก็จบ 11 โมงเช้า ประมาณนี้ ของปั้นอาจจะเวทน้อยกว่าคนอื่น แต่ว่าจะเวทอยู่ประมาณแบบแค่สัปดาห์ละครั้ง เอาจริงๆไม่ค่อยชอบค่อยอยากป้ายยามาก เพราะว่าเข้าใจว่าสรีระร่างกายแต่ละคนอะแตกต่างกัน เสื้อผ้าเอาที่เรามั่นใจ trekking pole สำคัญ เลือกอันที่ เราจับแล้วถนัด จับแล้วมั่นใจความยาวพอดีกับตัว และก็น้ำหนักเบา ของปั้นใช้ เซนวันคาร์บอน ซึ่งก็เบา แล้วก็สีสวยสดใส ส่วนรองเท้าแนะนำเอารองเท้าที่เราใส่แล้วเราโอเค ยี่ห้ออะไรแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกัน ในแก๊งปั้น3คนก็ใส่กันคนละยี่ห้อ แต่อย่างส่วนตัวของปั้นเป็นคนหน้าเท้ากว้าง ปั้นจะใส่ Altra ค่ะ ปั้นจบด้วย Altra Olympus Five ใครๆก็บอกว่ารถถัง ก็รถถังแหละ ก็คู่เดียวก็จบค่ะ คู่เดียวเลย เทรลระยะยาว ถ้าเราเตรียมตัวพร้อมมาดีเราก็จบได้ค่ะ เทรลไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด หรือการวิ่งเทรลระยะยาว การวิ่งเทรลข้ามคืน ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด อยากให้ลองเปิดใจแล้วลองมาวิ่งดูก่อน แต่สำคัญสุดคือ พักผ่อนให้เพียงพอ ซ้อมให้ถึง แล้วก็มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ค่ะ
有没有传说？ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. 1.